จากละครสู่เรื่องจริง อาชีพนายฮ้อย และการค้าควายในสมัยรัชกาลที่ห้า สาเหตุที่เฟื่องฟูกับปัญหาการขโมยและการปล้นควาย จริงๆผมก็ดู ละครเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงมาหลายตอนแล้วนะครับ เรื่องนี้ต้องยอมรับว่าทั้งสนุกทั้งได้สาระความรู้ด้วย ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้ากับอาชีพนายฮ้อย ซึ่งเป็นอาชีพของนางเอกก็คือเบลล่าราณี คือถ้าใครมีอายุหน่อยก็อาจจะเคยดูเรื่องนายฮ้อยทมิฬ ซึ่งรุ่นผมนั้นเป็นเวอร์ชั่นของพี่ตัวศรัณยูวงศ์กระจ่าง ซึ่งพี่ตัวเองก็เล่นละครไว้หลายเรื่อง โดยเรื่องที่ผมอิจฉาแกที่สุดก็คือเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนี่แหละ ตอนนั้นแกเล่นกับคุณน้ำผึ้งณัฐิกาซึ่งสวยมากณสมัยนั้นนะครับ แต่ทราบมาว่าล่าสุดเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นของช่องเจ็ดด้วย ซึ่ง ผมเองก็ไม่ได้ดูหรอกครับ สำหรับละครที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับนายฮ้อยเนี่ย เท่าที่เห็นก็มีอยู่สองเรื่องนี้แหละครับ ในขณะที่หากเป็นเวอร์ชั่นหนัง เราจะเคยเห็นเรื่องคนไฟบิน ซึ่งเรื่องนี้พี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณ แกก็รับบทนายฮ้อย พอกลับมาเล่นละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง พี่มาศก็กลับมาเล่นบทนายฮ้อยอีก แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างหนังคนไฟบินกับละครก็คือความตลกนี่แหละ ละครเรื่องนี้ตลกมากกว่านะครับ สำหรับอาชีพนายฮ้อยเนี่ย เท่าที่เราไปตรวจสอบข้อมูลไปค้นหาข้อมูลนะครับ อาชีพนายฮ้อยเนี่ยมันรุ่งเรืองสุดขีดในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ สาเหตุเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยทางรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านเปิดการค้าขายกับต่างประเทศด้วย เวลานั้นการส่งออกของข้าวไทยเนี่ยมีความเจริญเติบโตค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นแรงงานที่จำเป็นในงานเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวเนี่ยก็คือควายนั่นเองนะครับ ซึ่งควายเนี่ยนอกจากที่จะเอามาใช้ไถนาแล้ว ในส่วนของการทำไร่เอง ก็มีส่วนช่วยในการใช้ในการขนส่ง เช่นขนส่งอ้อยขนส่งน้ำตาลอะไรประมาณนี้ เขาถึงเรียกว่าเป็นสัตว์พาหนะ นะครับ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมันมีบทความหนึ่งนะครับที่อ้างอิงไปถึงที่เกี่ยวกับเรื่องควายควายนี่แหละครับ เป็นเรื่องของควายหาย ซึ่งควายที่หายเนี่ยมันเป็นปัญหาถึงระดับชาติเลย ช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีอัตราการส่งออกข้าวที่สูงขึ้นนะครับ เรียกว่าการส่งออกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิต และจากการตรวจสอบของฝรั่งที่ทำหน้าที่ตรวจสอบที่ดินของรัฐในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ก็คือคุณเจมส์แมคคาร์ธีเนี่ยก็พบว่ามีการค้าขายข้าวมากขึ้นนะครับ มีการปลูกข้าวมากขึ้น จาก เก้าจุดสาม ล้านไร่ เพิ่มเป็น สิบสี่ ล้านไร่ ก็เป็นการเพิ่มแบบค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการขยายพื้นที่การทำนา ฉะนั้นแรงงานที่จำเป็นก็คือควายนั่นเองนะครับ เพราะเหตุนี้ครับก็จึงมีการต้อนควายมาจากภาคอีสาน โดยอาชีพนายฮ้อยเนี่ยก็ต้อนมา ให้บริการในเรื่องของการเช่าควาย แล้วก็ขายควายไปด้วย ซึ่งจากข้อมูลนี้ครับเขาระบุว่า ควายเนี่ยแต่ละวันเนี่ยจะใช้งานได้ประมาณครั้งละ ห้า ชั่วโมง ไถนาได้ประมาณหนึ่งไร่ และเมื่อมีการนำควายเข้ามามากๆเนี่ยมันจึงเป็นที่มาของการปล้นควายขโมยควาย ซึ่งในหนังคนไฟบินเนี่ยเราก็จะได้เห็นกลุ่มโจรที่ออกมาปล้นควาย ดักปล้นควาย ขโมยควาย ซึ่งการปล้นก็มีหลายวิธีนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการลักในเวลากลางคืน แอบมาลักตัวสองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ พอ มีการลักควาย ขโมยควาย ปล้นควายเกิดขึ้นเนี่ย คนที่โดนขโมยควายไปเนี่ยเขาก็เจ็บแค้นเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยไปขโมยคนอื่นต่อมาอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ได้เกิดเหตุการณ์ปล้นควายขโมยควายเนี่ยมากขึ้น มีการเก็บข้อมูลการจับกุมเฉพาะที่เมืองอ่างทองเนี่ยพบว่ามีการขโมยควายหรือปล้นควายเนี่ยในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เนี่ยหรือหรือรศหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คดี จับกุมได้เพียง สามสิบสาม คดี ได้เฉพาะของกลาง สามสิบหก คดี และจับไม่ได้ถึง หนึ่งร้อยสอง คดี นะครับ ซึ่ง สาเหตุมันก็ คล้ายๆกับปัจจุบันนี้ครับ ก็คือว่าเหมือนกับทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ติดตามให้อย่างจริงจัง ซึ่งสมัยนั้นมันก็คล้ายๆกับปัจจุบันในสมัยนี้ครับที่แบบมีเกิดเหตุของหายขึ้นเนี่ย เอ่อทางตำรวจมักจะบอกให้เราไปหากล้องวงจรปิดเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงคล้ายๆในสมัยนี้แหละครับ มันก็ไม่แตกต่างกัน นะครับ ถามว่าเรื่องนี้ทางการรู้ไหมว่าเป็นปัญหาใหญ่ ทางการเองก็รู้นะครับ แต่ว่าทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ โดยที่ตอนนั้นอยากจะแก้ปัญหาให้ได้นะครับ ทางรัชกาลที่ห้าจึงโปรดเกล้าให้ทำหนังสือที่ระบุสัตว์พาหนะเกิดขึ้นนะครับ ตัวหนังสือเดินทางเนี่ยจะระบุชื่อเจ้าของ ตำหนิของสัตว์ และจุดหมายปลายทาง ฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยมีการนำสัตว์ไปส่งแล้วเนี่ยก็จะต้องนำหนังสือดังกล่าวมาคืนภายในสามวันด้วย เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการขโมยควาย แล้วคำถามคืออาชีพนายฮ้อยเนี่ยรวยไหม คำตอบของคำถามเนี้ย ได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ศิลปวัฒนธรรมนะครับ เป็นการอ้างอิงข้อมูลจากเศรษฐกิจชุมชนหมู่บ้านอีสาน ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจอีสานหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ คือข้อมูลระบุไว้ว่าราคาซื้อขายควายในสมัยนั้นเนี่ยก็คือปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เนี่ยหากซื้อควายมาในราคา สิบ บาท นายฮ้อยจะเอาไปขายในราคา สิบห้า บาท ถ้าซื้อตัวละ สิบสอง บาท ก็จะขายในราคาประมาณ ยี่สิบ บาท ส่วนราคาควายในช่วงหลังสงครามโลกเนี่ยจะรับซื้อมาในราคาประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท หรือถ้าซื้อในราคา เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ก็จะเอาไปขายประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันครับ ถ้ามีการต้อนมาเยอะๆเนี่ยจะได้เงินมากมายแค่ไหน และคิดว่าการเป็นนายฮ้อยเนี่ยรวยไหม อันนี้เป็นข้อมูลเหมือนเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากละครเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะครับ โดยมันเป็นข้อมูลจริงในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ยังไงก็ รบกวนกด ไลค์กด Subscribe ติดตามช่องให้เรานิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะหาข้อมูลดีๆมาเล่าให้ฟังกัน ต่อไปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ